มาฮอด park แล้วพี่น้อง พอดีกำลังสิค่ำ
What is it? I think this is like, I don't know. It was not here.
ระวังรถเด้อ
Not yet.
Not yet.
โอ้ยมาเลิกคนเด้อ ได้เมียยายโอ้ตายลูกกูเป็น
<laughs> ย่านขนาดนี้จู
เออเขียวไว้เขียวไว้ได้ย่านแฮงนี่มันเนี่ยเสียงตื้น
รถมามันเล็งใกล้
มาเล่นอยู่ใกล้คนน่ะ อย่างนี้ก็ยังสวนคน
ได้เขาก็อ่านมันคือกันแต่ว่าเขาก็บ่จ่ายนะ ที่เขียนบอกแล้วเขา request ว่าต่อไปเขาจะให้คนเขียนนั่น
ไปไหม
But I have no idea.
เขาจะมาเขาจะมาอยู่เมืองคนแล้วเขาไม่เคยเสียนะเขาจ่ายเงิน
I don't know ปะ
Oh, it's probably motorcycle.
Why just
เวลายางซื้อ สบาย
พูดแก
เอ้ย good.
No, I didn't have space.
เวลา good.
I told you don't bring it.
ยังเมื่อไหร่
Make me carry it. Give it to grandma.
เวลาเรา good ได้เวลาเรายางติ๊กติ๊กติ๊กเลย
แม่บ่ให้เอามาเอามายัดใส่ถุงแม่
นี่หยัง
โฟนโฟน
Wow, we have a big yacht now.
นี่หยัง
Grandma has a big, big yacht.
เวลาไปกันคุณกินกินเลยเวลา เวลาไปกินกินเลย <laughs> ให้ก้นเนี่ยมันคือเราก้นเนาะ <laughs> ยางแล่นคือกันนะ
สบายดีนะลูกสบายดีสบายดีเอ็งจูเอ็งจูสบายดีโอ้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 
ย่านประตูเอา
ย่านหลายย่านประตูเอาทุกคน
พุท พุทธเจ้าเบิ่งดูหันเวลาปั่นผู้ใหญ่บ่เจ้าว่า
อือหือมันสลับไปเดินสบาย อันนี้แหละแล้วแล้วอันนี้มันมีลง ผู้น้องนี่ยากหลายคนนะที่จะไม่ตู้ ลูกออกมาอย่างนี้
ลูกยางติดซ้าย Go go.
Bella? Bella, come on on this way, honey. Come on.
มาแล้วมาแล้วปล่อยแล้วโอ้พูดเอาหมอนนะเพิ่นได้ไหมพูดเอาหมอนนะเพิ่นไว้ไว้ได้ไหม
เอากี่ปีมาลูกกี่ปีเพื่อนนะคะ
Tacos for sale! Tacos for sale!
Taco for sale เขาขายอาหาร
How much is it?
I can.
Okay. I got you.
Okay.
Okay, I got you. Taco for sale.
See.
ถามว่า how much is it?
พุดพุดพุด
ไปไป
พุดจนยางไปรัดไปพุดล้มพุดละ
Okay.
ไปขึ้นไปบนทะเบียนตรงไป
Got
โจ้
We got tacos.
เอ้โจ้
One. Sammy, wanna we have a taco store. Sammy, wanna come buy tacos? We have a taco store. Wanna help? Tacos for sale. Tacos for sale.
Bella, come on, let's go. Bella.
Guys, I'm going on the hook to find leaves. So make sure
ไปย่างย่างเบลล่า
the customer comes, the leaves are right here.
บุกล้าลง
I will climb and see.
Thank you, baby.
จับไปพุดพุดโจโจพุดจับโจโอ้ยโจขึ้นทางนั้นเลย
Wait, is this a rock or a rock?
Yeah, and it's, it's oh, you
พูดไปลาดเอาหลานพุทธ
Really? I think it's in two.
ลาดเอาพุทธละคนละยางเลยโลดแล้ว มันคันที่ปล่อยเขาหรอกเขาบ่มาเลยเลย
ไปเส้นไปคุณไป เอาไหม โจ้บุกล้าลงนะ แองโจ้ครับ one two three, let's go. Let's go, Angel. ไปไป go go go. Let's go, let's go. Angel, go. Over there. No, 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 no. Here, here.
เอาอีกบันหนึ่งก่อน
Here, not here, not here.
เอาอีกบันหนึ่งปล่อยอีกบันหนึ่งก่อนอีกบันหนึ่งก่อน
Not here. ไม่ตู้ไปก่อนเด้อ go go.
ไปแล้วอีเบลไปแล้วอีเบลไปแล้วเบลล่าไปแล้ว
เวลาไปแล้วไป
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนขึ้นไปอีกบันหนึ่งก่อนพุทธสั้นบ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวลาไปแล้วพูดแล้วเดี๋ยวลาไปแล้ว นี่เวลาไปแล้วคุณ คุณคุณคุณเวลากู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 เนี่ยกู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 สีเวลาไปแล้ว
บายบายเลยพี่น้องเด้อสิพาหลานขึ้นไปเทิงกันนะ อ่าเทิงภูเพราะว่าเบื้องนั้นมันจะเป็นทะเลพี่น้อง จะเป็นทะเลเบื้องภูแล้วก็จะเบิ่งทะเลเบิ่งตะเวนตกดินตอนแลง ก็จะคอยถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่โอเคบ๊ายบาย